เปิดคลิปมื้อนี้ จะพาพี่น้องไปเบิ่งภารโรง ภารโรงเพิ่นตัดหญ้าครับ ฝนตก ติดต่อกันสามมื้อสี่มื้อพี่น้อง ต้นไม้มันโค่น น้ำหลาย น้ำหลาย น้ำมันไหลมา ไหลลงมานี่ บัดนี้ต้นไม้มันได้โค่นทับกำแพงเลย อยากให้นักการมา เอาเลื่อยมาตัดออก ฝนดีหลาย ฝนตกคุมื้อคุมื้อพี่น้อง ช่วงนี้ พายุมันเข้า พายุเข้า มื้อใดบุนี่สิออก เสียงดังแหน่เด้อครับ เสียงดังจักหน่อย พู้นน่ะ สมุน <laughs> สมุนเต็มเลย ทหารอารักขา <laughs> หลายคักขนาด ลงคลิปเด้ ลงคลิปเด้ ทำงาน ทำงาน นักการภารโรงมันทำงานก็จะประมาณนี้แหละครับ หน้าฝนหญ้าหลาย